สวัสดีครับเพื่อนๆ หลังจากที่คลิปที่แล้วที่พ่อบ้านได้นำเสนอวิธีการประกอบชิ้นส่วนเครื่องตัดหญ้านะครับ มาถึงคลิปนี้นะครับ พ่อบ้านจะมานำเสนอวิธีการใช้งานเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ชนิด 2 จังหวะนะครับพ่อบ้านพาซ่อมมีเจตนาที่จะทำคลิปนี้ขึ้นเพื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เคยใช้งานเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะตัวนี้นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับเรามารู้จักชิ้นส่วนต่างๆ ของเครื่องตัดหญ้า 2 จังหวะตัวนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือสวิตช์เปิดปิดนะครับเพื่อนๆนะครับตำแหน่งคือเลื่อนขึ้นข้างบนคือปิดนะครับ เลื่อนลงล่างคือเปิดนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือคันเร่งนะครับ อันนี้คือตัวล็อกคันเร่งนะครับ ชิ้นส่วนต่อมาก็คือตัวคาร์บูเรเตอร์นะครับ อันนี้เป็นวาล์ว ปิดเปิดน้ำมันนะครับ อันนี้คืออยู่ในตำแหน่งเปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ครับ มันจะชี้ลงข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับ ถ้าหมุนไปตำแหน่ง9นาฬิกานะครับ ก็คือตำแหน่งปิดนะครับเพื่อนๆนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือโช้คนะครับ เวลาเราจะใช้งานในขณะที่เครื่องเย็นนะครับ หรือว่าการใช้งานในครั้งแรกนะครับ เวลาที่เราเติมน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปแล้วนะครับ ก่อนที่เราจะทำการสตาร์ทนะครับ เราต้องยกโช้คขึ้นเสียก่อนนะครับ ยกขึ้นนะครับ ก่อนที่จะทำการดึงสตาร์ทนะครับ พอดึงสตาร์ทจนเครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับ เราก็ ยกโช้คลงนะครับ ดังนี้นะครับ เขาจะแถมกระบอกมาให้นะครับ กระบอกผสมน้ำมันนะครับ ในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็จะใช้ทั้งน้ำมันเบนซินนะครับ แล้วก็น้ำมัน 2T นะครับ หรือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ตามแต่จะสะดวกเรียกกันนะครับ อัตราส่วนผสมนะครับก็คือใช้น้ำมัน เบนซินนะครับ 25 ส่วนนะครับ ใช้น้ำมัน 2T หรือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ 1 ส่วนนะครับ อัตรา 25 ส่วนต่อ 1 ส่วนนะครับ ทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นน้ำมันเบนซินที่เทใส่กระบอกผสมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็เป็นน้ำมัน 2T หรือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ก็ตรงตามที่เขากำหนดให้มานะครับ คือขีดตรงนี้นะครับ เราก็เติมส่วนผสมก็คือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ไปในสัดส่วนที่เหลือนะครับ ก็คือ ตรงขีดตรงนี้นะครับ หรือถ้าเพื่อนๆที่อาจจะไม่มีตัวกระบอก ผสมน้ำมันนะครับ ใช้ปริมาณก็คืออัตราส่วนผสมน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรนะครับ ต่อน้ำมัน 2T นะครับ หรือน้ำมันออโต้ลูปนะครับ ในปริมาณ 2 ฝานะครับ ต่อน้ำมันเบนซิน 1 ลิตรนะครับ น้ำมัน 6 นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆ พอดีแล้วครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วก็ทำการปิดฝานะครับ เขย่ากระบอกผสมน้ำมันนะครับให้ ส่วนผสมน้ำมันเข้ากันนะครับ เราก็เปิดฝา ถังบรรจุน้ำมันนะครับ แล้วก็เทน้ำมันลงไปในถังบรรจุเลยครับ อาจจะมีล้นบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ผ้าเช็ดเอานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เช็คสวิตช์ไปให้อยู่ในตำแหน่งเปิดนะครับก็คือการกดสวิตช์ลงด้านล่างนะครับ หลังจากนั้นเราก็ ยกโช้คนะครับ การยกโช้คนะครับเราจะทำก็ต่อเมื่อในขณะที่เครื่องยนต์มันเย็นแล้วนะครับหรือในการใช้งานครั้งแรกนะครับเพื่อให้น้ำมันไหลเข้าระบบนะครับ แล้วก็เช็คตัววาล์วนะครับว่าอยู่ในตำแหน่งเปิดด้วยนะครับ ก็คือชี้ในตำแหน่ง6 นาฬิกานะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการดึงสตาร์ทเลยครับเพื่อนๆ กดคันเร่ง1 ถึง 2 ครั้งนะครับประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วก็สตาร์ทต่อนะครับ ติดแล้วครับเพื่อนๆเสร็จแล้วก็กดโช้คลงนะครับ ครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับสำหรับวิธีสตาร์ทเครื่องยนต์เครื่องตัดหญ้านะครับเพื่อเอาไปใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเครื่องตัดหญ้า2จังหวะตัวนี้นะครับสามารถกดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะครับเพื่อกดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ